สเปรย์เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบเก้านั้นจะโหดหรือไม่คีเนี่ยสองเจ็ดสิบทับสองร้อยสี่สิบเลยนะโอ้ผมว่า status มันโหดมากอะดูดิทุกคนมันอร้อยอเก้าสิบยัดบวกยี่สิบยัดบวกสิบเจ็ดส่วนแคทก็จะเป็นโจ๊กแหละใช่โจ๊กแล้วก็ตานอสแล้วก็ skill โอ้โห มาเถิดเลือดพลาดเกินเดี๋ยวมารอดู นี่ถ้ายกคนไม่ตายนี่ย่อยเลยนะทุกคนนะตอนนี้เป็นตัวของซ่านะครับที่ผมนี่คือตัวซ่านะไม่ใช่ตัวผมนะตัวผมนั้นกระโปงครับอย่าไปพูดถึงเลยครับตัวผมอะ ไม่มีดีกว่าตัวผมอะเอาน้องไม่ตีหรอกน้องโอ้ไม่ได้เล่นนานนี่ นี่ตีคนไม่มีของนี่วิถีเราวิถีเรานี่ตีคนไม่มีของนี่วิถีเรา ของจริงปะล่ะคนมีของเราจะไปตีทำไมจริงปะ บ้าหรือเปล่านี่ตายซะฟอร์ติส อุ้ยอุ้ยเกินไปเปล่า เกินไปแล้วช่วยฟอร์ติสอ่ะโอ้โหนี่พวกเดียวกันผมว่าเอาพวกเดียวกัน อ่าเรียบร้อยกูตายดิรออะไรอ่ะ กูสู้ขิดสุดสวรรค์ดิ เรียบร้อยลาก่อน ลงพอดีด้วยลงพอดีด้วยฟอร์ติสนายจำเอาไว้ว่านายอ่ะมันอยู่ใส่เรานายดับยูใส่เราแค่ห้องแดงเท่านั้นแหละ อุ้ย เอาเอายกที่ยกเลยครับมานาหนึ่งพันน้องมานาพันเดียว มานาผมมีพันเดียว มานาผมมีพันเดียวเขายกไปเลยครับไม่คุ้มเมืองเขาฉันไม่คุ้ม ผมไปหาที่ตายก่อนวะ อยากได้มานา นี่นี่แน่เรียบร้อยกูแตก ตายจริงอยากตายตายจริงทำไมอ่ะดูห้าตายสี่ยังไม่เท่าไหร่แกล้งแกล้งตายเฉย เรียบร้อย เรียบร้อยเฮ้ยโอ้ยดาวเดียวอีคนไม่ตาย ดาวเดียวอีไม่ตายซ่า ซ่าดาวเดียวอีไม่ตายโอ้โหสเปรย์สเปรย์เกือบแปดพันยิงคนไม่ตายกูจะย่อยก็ให้ด้วย โอ้โหโมโหเลยโมโหเลยโมโหเลยโอ้ย ย่อยแม่งนะ อีคนไม่ตายฮัลโหล กูถามจริงเหอะ เกินไปแล้วเกินไปแล้วอีคนไม่ตาย ขี้ไม่แตกอ๋อ อะไรเนี่ย โหน้องน้องเกินไปบางทีอะ ตั้งใจอีแล้วจะดูดูได้ดูอีซี่นนนะ ตับอ่าตายให้อภัยได้นะให้อภัยได้เมื่อกี้นี้นั้นหยวนได้อยู่อุ้ยเขาตั้งใจยกเราปะเนี่ยทุกคน โอ้เขาตั้งใจยกผมเนี่ย ไม่ให้อภัยได้อยู่ตอนแรกไม่ขี้ไม่แตก โอ้ดับยกกากวะเนี่ยน้อง ยกโดนมันอ่ะโดนด้วย โอ้ยติดกูอีกกูตายไหมเนี่ย ไม่ตายเว้ย วิ่งก่อนโอเควิ่งพ้น วิ่งพ้นน้องอุ้ย อุ้ยโอ้ยเขาตั้งใจเนี่ยเขาตั้งใจยกแล้วเนี่ยซ่าซ่าไปสร้างประเด็นอะไรไว้ผมไม่เกี่ยว ผมไม่เกี่ยวปะเนี่ย เรียบร้อยโอ้ยตายทุกตัวน้อง นี่แน่ยกไปเลยละกันครับ เฮ้ยฟอร์ติยกโอ้เฮ้ยเฮ้ยยกผมคนเดียวเขายกผมคนเดียวครับท่านผู้ชม โอ้เขายกผมคนเดียวเลยผมไปทำอะไรให้ น้องผมมันชอบล็อก เฮ้ยเกินไปเป้านะเกินไปเป้านะเกินไปเป้าล็อกเถอะเดี๋ยวผมดิล็อกไปตะกอก็ไม่เดิน เราทำถูกแล้วครับ เอาเอาอีบ้าน้อง พี่นนท์ นี่แน่อุ้ยซ้ำไม่โดน กูถามจริงเหอะอ่าลัดโทษ ผมไม่ได้ตั้งใจครับผมไม่ได้ตั้งใจครับผมพูดจริงๆครับผมไม่ได้ตั้งใจลัดนะครับ ผมก็จะไปช่วยครับมันช่วยเกินไปหน่อย ผมช่วยเกินไปนิดนึงครับผมขอโทษ อุ้ยโดนอีที่นนท์นะโอ้ยโอ้ใครใครจับ double น่ะโอ้โหจบแล้ว โอ้เล่นผมแล้วเล่นผมแล้วเนี่ยเนี่ยมายกกูเนี่ยมายกกูเปล่า มายกผมแล้วเนี่ยทุกคนเดี๋ยวจะมายกผม เออโอเคเพื่อนช่วยรอดตายเอ้ยโอ้โหกูตายกูยอมตายก็ได้กูไม่เล่นแล้ว กูเล่นแล้วกูเล่นแล้ว กูเล่นแล้วโอ้ดูดิโอ้ทำอะไรให้ทำอะไรผิด น้องออกออกเข้าอะไรผิดหรอครับพี่ ตัวละครมันชื่อออกออกนะครับทุกคน ตัวละครมันชื่อออกออกนะ โอ เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ ออกออก เข้าใจตั้งชื่อจ้าผมก็ชอบมันตั้งชื่อเลยวะเงียบเกิน ยกบ้างดิฮัลโหลขอยกด้วยได้ครับเปล่า อ้าวกูแตกอ้าวกูแตก โอ้ยเกินไปปะเนี่ยโอ้ยยกผมทีเดียวแต่ไปอยู่กูทีเดียวตายอ่ะ โอ้แรงไปบางทีอะ แรงเกินรับไหว อะไรอะไรอะไรเรารู้เรารู้อะนะไอ้เรารู้แล้วเรารู้แล้วเรารู้แล้วดิ เรารู้แล้วดิเรารู้แล้วเรารู้แล้วเรารู้แล้วดิ ไอโฟน สิบสาม Pro Max สวัสดีครับ นี่แน่นี่แน่นี่แน่บอติสหรอลากอน กูไปแล้วกูแล้วแล้ว โอ้เรียบร้อยผม เอ็ม วี พี ที่หนึ่ง เอ็ม วี พี มันไม่มีใครฆ่าผมได้หรอกจังหวะเนี้ยโคตรเท่เลยว่ะ เป็นไง เล่นตัวโหดๆมันต้องเล่นแบบนี้ เล่นโหดๆให้มันกากได้นี่ต้องอย่างผม <laughs> สวัสดีครับตอบกลับจาก ซี พี ยู ครับนะ ซี พี ยู อะไรวะคอมพิวเตอร์ แต่มันจริงมันจริงตรงนี้มันจริงครับอธิบายอย่างละเอียดอีกทีนึง จริงๆมันก็อธิบายไปแล้วนะจริงๆก็ไม่มีอะไรอะตัวเนี้ยดูดีดูโจ๊กอเอาร้อยห้าสิบร้อยเจ็ดสิบกว่า นี่ถ้ายีคนไม่ตายนี่สมควรกับการย่อยนะเนี่ยเราไปเล่นไปนะ skill นี่ก็บวกสิบกับหมดนี่ นี่สมควรกับการย่อยปะเนี่ยถ้ายีเขาไม่ตายนะแต่ก็ตายนะครับอีตายนะต้องรอจังหวะมันคีครับถ้าไม่คีก็ไม่ตายอยู่ดีนะครับผมก็รอดูครับรอดูครับว่าผมจะเล่นได้โหดแบบนี้อยู่หรือเปล่าจริงๆอะผมเล่นโหดไปตายแล้วอีตาต่อไปก็ไม่ต้องโหดก็ได้ปะใช่ปะไปยิงเถอะ จิตใจทำด้วยอะไร กูเจอปีศาจอยู่ปะเนี่ย กูเราเผชิญหน้ากับปีศาจปะเนี่ย เล่นกับคนเปล่าวะ อีซี่นอนอย่าลุก ยกอย่างเดียว ว่าแล้ว ผมน่าจะรู้เหลี่ยมเขาว่ะ รู้ครับแต่ทะลึ่งทะลึ่งทำอะไร เฮ้ยผมทีมนะผมทีมนะผมบอกไว้ก่อนผมทีมนะเอาอีกไม่ตายซะสวย นี่ตัวนู้นโอเคตายสวยครับ ดี อ่าตอนนี้ลืมไปว่าเขายกผมคนเดียว แล้วก็ลืมคิดไปเลยเอาใหม่ จำไว้เลยครับเขาวิ่งมาเขายกผมแน่นอนอ่าเอาคืนอย่างเงี้ยเอาคืน ไปละโชคดีเจอกันเพื่อนเอาแค่สกอร์เดียวพอไม่คุ้ม เรียบร้อย เอาแบรนด์หนีก่อนหาตัวเขาก่อนเผื่อเขาจะมายีผมอีก สวยแค่นั้นแหละ สวย ที่ผมต้องการแค่นั้นจริงๆโอ้โหโคตรสวยจังหวะเนี้ยเป็นจังหวะที่โคตรสวย อีกทีมีร้อนเผาอ่ะ โอ้ยโอ้โหไม่หนีไม่ทัน สวัสดีครับ ไม่ใช่หนีไม่ทันคิดไม่ถึงว่าเขาจะมามองไม่เห็น นี่นะยกเขาให้ด้วย หนึ่งสกอร์ก็มีความหมาย แปรคิวเขาเล่นอะไรอ่ะ วีหกเหรอ สวย กูหลอน อ๋อ ไม่ทันแล้วครับหลบยังไงก็หลบไม่ทันตรงนี้ คิดไว้แล้วว่าเขาต้องมุด นี่แน่ มาเอาหนึ่งสกอร์ก่อนสกอร์เริ่มน่าเกลียด สวย วิ่งก่อนแล แล้ว อุ้ย เอ้า คิดถึงครับ หลอนว่าจานหลอนว่านี่ กดดูดไม่ทันด้วยนี่ เอ้าอีไม่ตายอีกแล้ว เฮ้ยดับยกปลอม อย่าแม่งเอ้ยเอาดับยกคือสนิมไม่เล่นปะเนี่ย กรีดกรีดอะไรใครตุนใครตุนกรีดอะไรก่อนใจเย็น โอ้ แม่งคาดเดาไม่ถึงเลยวะ ไม่ไหวแล้ว เออ ต้องไม่ได้สกอร์คืนครับตอนนี้เอาแบบให้เท่าๆก็ยังดีต้องยกตัวเดียวแล้วครับ นี่แน่ เก้าสี่เก้าตายสิบอะสภาพอะ สภาพจัด เล่นยากครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โดนดิกูรออะไรอะ อย่ากดรีเฟกไปดิน้องก็แค่นั้นแหละ สกอร์เท่าหรือเว้ย ชั่วอย่างวะ อย่างวะ อย่าถ้าเรื่องตายทีสุดท้ายนะมึง เดาออกเดาออก ตื่นเต้นพี่โอเปิดกล้องตื่นเต้นอะไรก่อนอ้วนเป็นหมูอยู่แล้ว อ้อโห นี่แน่ยกทันด้วยบอกเลย สิบสองตาสิบสองครับสกอร์ตาเนี่ย เอาต่อแม่งซะเลยโอ้ ยังเฉียบ กูซึ้งเลย กูซึ้งเลย อะไรอะไรก่อนอะไรก่อนอะไรก่อน โอ้อะไรก่อนขอว่านะหน่อยเพื่อนเอาไว้หลบ ตายปะเนี่ย ตายปะเนี่ยเออ อ่ะ ยอมก็ได้ ฆ่ากูซะ ฆ่ากูให้ตายตรงนี้ โอ้แต่ผมเต็มที่แล้วทุกคนโถเล่นโคตรเอาเลย นะครับมันมันด้วยความเป็นดาบยกอะครับมันทีเดียวตายตอนเราอีเขาบางตัวก็ตายบางตัวก็ไม่ตายไม่เป็นไร ของแพงไหมพี่โอตอนนี้ไม่แพงครับไม่แพงครับ แต่คนอื่นเขาเล่นเดือดครับน็อตวันไนท์อะไรอย่างเงี้ยเล่นเดือดสบายสบายเราก็ชิว ผมบอกเลยโหดตาแรกก็พอจะไปโหดหลายๆตานะครับของจริง คนอื่น มาซามูเนะบอกที่ผมพูดกับสาวนะเนี่ยอยู่อีกเหรอ โอ้โหเรียบร้อยมานาเป็นล้าน อ่ะตายล่าสุด ลาก่อนทุกคน เย้กูโดนแล้วพี่หกอะ เป็นไงเดาไว้ถูกด้วยโอ้โหนี่ถ้าเป็นหวยนะกูน่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งอะเดาได้ทุกท่าหลบไม่ได้สักท่า โคตรเอา เอาตายดีรออะไรน้องลาก้อนดีโอ ลวงเป็นผักเลยมึง เย่ โอ้ ช่วยกูด้วยกินกล้วยอยู่บนหลังคาตกลงมาก็ทายาหม่องยี่สิบกล่องกล้วยไม่หาย เอาเอาบินมาใต้อย่างนี้ก็ต้องเอาละสองตัวอุ้ย ตายตัวเดียวน่าเกลียด น่าเกลียดว่ะดับยกใครวะ ดับยกใครวะ น่าเกลียดเกิน น่าเกลียด เอาดับยกใครมาให้เล่นมาเนี่ย โอ้โหเขาเล่นกันโหดอย่างเรา เอาอีที่โนน เห็นพอดีอีก อ่าเดี๋ยวไม่โดนหรอกเราก็พริบอยู่ นี่แน่ ล่าเรียบร้อย ตะกอเดียวก็ต้องเอาแล้วจังหวะนี้อุ้ยโอ้โหกดคิวไม่ทันหรอก เป็นจังหวะบั๊กนะครับ อุ้ยหักทีเดียวตาย โอ้โหเกือบไปแล้ว ดีนะไหวพริบดีเอาอีที่โดน โอ้ยโอ้โหผมกดคิวไปแล้วพูดจริงๆผมกดคิวไปแล้วทุกคนผมกดคิวไปแล้ว ผมกดคิวไปแล้วคิวไม่ออก นะผมโกหกนะเว้ยผมกดคิวไปแล้วจริง โอ้โหพอดีหมอเจาะอะไรขนาดนี้ แลนเหรอแลนเหรอมาแล้ว ต้องเอาครับสกอร์เดียวก็ต้องเอาครับมันไม่ได้ครับ โอ้โห มารวมกองกันทำไมถามจริงๆเถอะ น้อง เอาอีมาดิ โอ้ยทำไมผมทำอะไรวะสมองกูเป็นไรวะเนี่ยเหมือนสมองผม error เลยเมื่อกี้นะเหมือนกู ทำอะไรดีหน้าอะไรเงี้ยเหมือน error อะเหมือนสมองผมหลอนอะ โอ้ยอีแบคิวไม่ตายอีกแล้ว เกินไปเปล่าครับซ่า เอา อุ้ยอีแบคิวไม่ตายอะซ่า ผมเครียดว่ะพูดจริงๆนะ โอ้โห ดาบยกสเปรย์เยอะมากครับอีคนไม่ตาย ผมจะร้องไห้อยู่ข้างนี่ ดาบยกอีคนไม่ตาย อ่ะ ต่อเวลาให้ด้วย อ๋อรู้อีก รู้ได้ไงอ่ะ จะโคตรเก่งเลยวะ นั่นเดาถูกหรือว่าเผลอกด โอ้ไม่ตายอีกอีที่นนท์ถ้าไม่ชี้ชี้ไหมโอ้โหกูเดาไว้ไม่มีผิด กูอยากจะฟ้องแม่กูจังเลยวะ มีคนไม่ตายแม่ ถ้าอีตายทุกตัวนะเราชนะไปแล้ว ถ้าอีตายทุกตัวนะเราชนะไปแล้วทุกคนต้องทำใจ